กำลังติดตามอยู่ทางช่องของเฮาเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 24 มิถุนา 2566 เนาะค่ะ ก็มีนางรำเก้านางนะคะ ที่รำมารำถวายอยู่ซอยร่มเย็น 3 เนาะค่ะ ทางแถวบ้านแม่ครูนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็ได้โชคได้หมานนำปู่นำเนาะ
ครับผม
ว่าหั้นปู่ก็ให้ 70 ทอนมาคนละ 30 30 แล้วว่าเตรียมเงินทอนไว้ 30 บาท ค่ะ เลขก็ออกเป๊ะเนาะค่ะ งวดก่อนก็ให้นางรำคนละ 90 เนาะค่ะ ก็ออก 09 เนาะค่ะ งวดนี้บ่รู้ว่าสิให้เท่าใด
นางรำมันก็ได้อยู่ค่ะ 30
นั่นล่ะ เพิ่นก็ได้แล้วเพิ่นจั่งมารำ
ครับ
แต่เจ้าว่าเพิ่นมารำถวายเพิ่นได้โชคค่ะ เพิ่นก็อยู่กับดวงเนาะค่ะ อยู่กับดวงของไผของมัน ได้ยินอยู่ก็บ่ได้ก็มีนะคะ
ครับ
แม่ครูก็สิอ่านรายชื่อให้จักหน่อยนะคะ สำหรับคุณเอมี่นะคะ ถวายปู่มารวมหมดทุกอย่าง 4,300 พร้อมกับพวงมาลัยเก้าพวง กุหลาบเก้าดอก ผลไม้เก้าอย่าง น้ำดื่ม 15 แพ็ค สะสมบุญอีก 2,000 และก็ให้ทิปแม่ครู 300 นากน้อย วันยิ้มคนละ 100 เนาะค่ะ นากน้อย แล้วก็วัน
ค่ะ
แล้วก็ยิ้ม เอาให้ยิ้มนำเลยวัน
ขอบคุณครับ
แล้วก็คุณแม่สันสินี ดวงแก้ว หรือว่าแม่มองเนาะค่ะ แม่มอง แม่นบ่คะ
มอง
ได้เลยเด้อค่ะ ผ้าสวยนะคะ
อ๋อ ครับผม
ได้แล้ว พร้อมกับผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงสี่ห้าผืนนะคะ เพิ่นฝากมาให้แม่ครู ขอขอบคุณขอบคุณคุณแม่หลายๆ เด้อค่ะเด้อ
ครับ
ค่ะ เพิ่นเอามาให้เรียบร้อย ถึงแล้วค่ะ ถึงแต่มื้อวานนี้เนาะค่ะ ถึงมื้อวานนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวปู่สิให้ทิปนางรำเท่าใดจั่งรอติดตามเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
สำหรับช่วงนี้รับขัน ให้ปู่รับขันแล้วก็ปู่ลาวสิว่าจั่งใดจั่งติดตาม เพราะว่าก็สิมีอีกช็อตอีก
ค่ะ
อันนึงเนาะ
ครับผม
ค่ะ สิได้อัดสองเทื่ออยู่มื้อนี้ก็สิอ่านรายชื่อให้เพิ่น
คือว่า ครับ ชุดสองก็คือเป็นทางทีมงาน
ชุดสอง ค่ะ เป็นทางทีมงาน อันนี้ก็คือให้นางรำเพิ่นขึ้นมา
ครับผม
กราบคารวะปู่ ขอพรจากองค์ปู่เนาะค่ะพร้อมกับเอฟซีสายบุญเพิ่นก็มาเนาะค่ะ
ครับ
หลายผู้หลายคนมื้อนี้ มาหลายจังหวัด
นางรำก็มาสองชุดพุ้นนี่ครับ
ดี
กาฬสินธุ์ได้ชุดหนึ่งครับผู้เดียว
โอ้ นางรำมาผู้เดียวบินเดียวเลยบ่
ครับผม ครับ บินเดียว
เพิ่นได้โชคนำปู่ แต่ว่าเพิ่นก็เอาตามแฮงเจ้าของเนาะค่ะ
ครับ ตามแฮง
แฮงบ่หลาย
ถืกลอตเตอรี่ว่าซั่นว่า
ว่าเพิ่นได้ลอตเตอรี่เนาะ
ครับ
ค่ะ รอติดตามเนาะค่ะ ไฟอ่อนตัวนี้ ไฟอ่อน ไฟอ่อน สาธุ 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 นะโม ปู่ชีปะขาว ปู่ตา ปู่ภูมิ ปู่พระภูมิ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าช่อง รับขันปัจจุปัจจัยที่ลูกหลานร่วมเฮ็ดร่วมสร้างพร้อมกับที่นั่งนำ
เออ มาอีนางนาคน้อย เออ นิมนต์ปู่ตาปู่ชีปะขาว ปู่ภูมิ ปู่บุญคุ้ม เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าช่อง รับขันปัจจุปัจจัยด้วย แล้วก็ให้ทิปนางรำด้วยนะพ่อนะ งวดนี้เอาให้คิ้วเลยนะ ว่าซั่นว่า คิ้วเลยยืม คิ้วเลยยืม
คิ้วแม่นบ่ปู่
เออ ถามว่านางรำมาวันนี้จะคิ้วไหม คิ้ว มีแต่คนทำคิ้วเนาะ
ครับปู่
มาคักมาเนี่ยนางรำพระภูมิงามเฮ้ย
งามแม่นบ่ปู่
มาคือบ่คืออีเฒ่าก็คืออันเท่านี้ว้าวนะผู้ละคนว่าเรื่องจริงจัง ผลสุดท้ายก็ไปตายร่างนะเรื่อง
ครับ
มันผู้ดีผู้ฮ้ายก็คือเก่าเลยว่า กลับไปก็ให้เขาตักน้ำให้กินคือเก่า ผู้นั้นถ้วยกับเมียคือเก่าเลยเรื่อง
ครับ
มันคือผู้ฮ้ายมันคือหัวหยองจังได๋ ก็ต้องยอมรับคือเก่าเลย
ครับ
เพราะว่าเขาเป็นผู้คุม มาเปิดกันค่ะ คันผู้ใดบ่อยากยากบ่อยากฆ่านะเรื่อง อย่าไปหาเอาเมีย อยู่ผู้เดียว อยู่แบบสันโดษนะโยมนะ
ครับปู่
จะไม่มีคนจ่มให้ แล้วก็จะไม่มีคนว่าให้ อยากนอนก็นอน อยากกินก็กิน กินแล้วถ้วยบ่ล้างก็แล้วแต่ แม่นบ่เรื่อง
ครับ
นั่นอยู่คนเดียว อยู่แบบสันโดษ อยู่แบบสบายใจ ไม่มีใครมารบกวนสมอง และไม่มีใครรบกวนสมาธิเนาะ เพราะฉะนั้น นั่นแหละ เอาเท่าที่เราสบายใจ อย่าไปคิดอิหยังมากมายเนาะ เออ มันเป็นใช่ยังไง มารับขันก่อน ของอีนางนาคน้อยของใครบ้าง มา มารายงานตัวก่อน เออ ยังไม่มีใช่ไหม
ครับ
เอาปล่อยสักวัน ที่ไหนอีหยัง เดี๋ยวนี้เข้าไปว่าผู้ใดเป็นไผ ใครคือไผ
ปู่เดี๋ยวที่บ้านนั่น
ก็คือจ้องเอาแต่ติ๊บน่ะสิบ่ถวายจักบาทสิ
นางรำสิขึ้นมาช่วงนี้หรือบ่ปู่ จังได๋
กายคือช่วงนี้แหละ แต่ว่าเขาถวายกันเถอะ
นี่จ้าปู่
บ่ถวายนี่มันบ่คิว จะถามเอากันสิ หืม มึงเคยไปกดเอา เอ๊ะเด็กขวดเนี่ย ยังไม่เที่ยงเลย โอ้กระดาษเนาะ เออจะคิดใครเนี่ย เออนางปัทมาวาไรตี้พร้อมกับนายกบหรือนายเขียดบอกเอ๊ะขอคารวะอีพ่อชัก200หน่อย ยอมเนาะถูกคน บอกว่ายอมบอกหาว่าอะไรมันก็ออกเนาะ เออผู้ใดว่าโจรปล้น โจรปล้นมาม่าราคา16 บาท พอถือว่าบอกคือเออ
ครับปู่
ได้ว่าบอกคือเออ
ได้อยู่ครับ
นอนรักว่ะ เขียวตลอดเนาะ แต่ใครไม่มีไข่เลยเนาะ เขียวตลอดเลยเขียวอื่นน่ะ เดี๋ยวจะไปปล้นเฮียนบอกเสียอื่น คอยดูนะ แล้วจะไปเป็นโจรปล้น ค่ะเนาะ
หลังไหนปู่
หลังใด
หลังถึงมันมือตัวเลขตัว เออขั้นว่ามือตัวเลขพ่อปนว่าคิว พ่อสิขั้นเดาไหม ปล้นอะไรก็ช่างเดี๋ยว
ครับ
ต้องมีบ้านเลขที่ ถ้าไม่มีบ้านเลขที่มันจะปล้นผิดเข้าใจยัง
ครับ
เนาะ อันนี้คือนางปัทมาวาไรตี้หรือว่านายสิบอกเออเอาขอให้มือโชคมือหลับมือโชคมือหมานเด้อลูกเด้อขายของดีๆพ่อบ่ว่าหรอกลูก พ่อว่าหยอกคือเด้อลูกพ่อว่าหยอกคือ เออว่ามันยอมหาลูก เออขั้นเครียดให้พ่อเก่าใช้หลายก็เข้าไปได้เด้อเด้อมาเปิดได้ลูกพ่อทำใจเสมอ เออนักปัทมาเออมือถือขายก็บอกปัดชูน่ะ คือว่าให้อีนางกองกอยเหมาโรดเขาถือเรียกเขียวงงคนนี้ งง
จ้าปู่
รอบนี้ก็งงบอกเสียอีกแค่ไหนก็มึง <laughs> มาปวดตาบอกเสียอีกเขียวงงเลย
เขาบอกที่เอกเขียวใส่ว่าไดปู่
เขียวงงมันใช่ก็ได้มันก็ตาเกลือ เนาะเออเดี๋ยวค่อยเอาเนาะ เอาอย่างนี้บอกใช่เอกได้ยินข่าวว่าเขียวงงเนาะ
ครับ
เหมาปลาทูให้หน่อยสิ
ครับปู่
เหมาปลาทูอีนางปัทมาวาไรตี้ให้หน่อย เหมาเท่าไหร่รู้จักไหม
เท่าไหร่ปู่
70
70
มา อันนี้นางจันยาพรสิงห์นอกเนาะร่วมบุญมา300 บาท อ่ะ ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมายกับอะไรอยู่ นั่งทุกขาบอกนั่งจันยาพ่อสิงห์นอกน่ะ โอ้มันคือว่าจะคือถึงนั่งทุกขา อ่ะให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึ่งหึ่งแล้วก็รวยนะลูกนะทำไมไม่เขียนถุงผ้าเนาะ เออโชคมาแล้วด้วย Happy birthday ผู้ใดตายโอ้ผู้ใดเกิด มาแล้วพี่หลอกมาแล้วโถไม่หลอกมาแล้วสมพรประหลาด มันไปเกิดวันที่เท่าไหร่ล่ะ มันก็ขวัญเอ้ย
เกิดที่เศร้าหา
เข้าหามันจะเศร้าชีนึงเหมือน ล่วงหน้าไว้นะสมพรประหลาด นางสมพรประหลาดเกิดวันที่ 25 มิยอ ถวายองค์ปู่ 20,000 บาท โอ้ ตัดเด็กสูงออกได้ 200 กับอีนางแสบเวอร์ว่าซั่น โอ้ นึกว่าตายซะแล้ว อีนางนกแกงเบก็อยากเกิดด้วยเนาะ เออ นางนกแกงเบเกิดวันที่ 20 เกิดอีพ่อ ถวายอีพ่อนำหน่อยสักร้อยหน่อย ว่าซั่น ขอพรวันเกิดจ้า ว่าซั่นว่าเนาะ เอาก็คือ อีนางนกแกงเบกับอีนางสมพร เกิดพร้อมกันใช่เนาะ ผู้หนึ่งเกิดเช้าห้า ผู้หนึ่งเกิดเช้าเจ็ด เอามารวมกันค่ะลูก มารวมกันเด้อลูกเด้อ มาจากไทยวันนี้เลย วันนี้คือวันที่ 24 ใช่ไหม พ่อก็จะร้องเพลงอวยพร Happy birthday to you Happy birthday สมพร Happy birthday นกแกงเวียน Happy birthday to you คุณตัดเค้กไปว่ะ พ่ออวยพรให้เราเด้อ
ครับผม
อีนางสมพร พ่อสิเพิ่มอายุให้ ด้านอายุสั้นฉันหรอก ด้านจ่ายก่อน อีนางสมพรขณะนี้อายุได้เท่าไหร่ เกิดวันที่ 25 ใช่ไหม เขียนพ่อขอกับว่าเขียน ไม่รู้เรื่องเลยอีนางสมพร เอา ให้อีนางสมพรต่ออายุจักหน่อยหาตายเนาะ ต่ออายุให้อีนางสมพร จำไว้ให้อีนางสมพรนะ พ่อจะต่ออายุให้ อายุมั่นและขวัญยืน จะต่ออายุอีนางสมพรประหลาดให้ โอ้ คือประหลาดใช่เนาะ คือมันประหลาดว่ะ ต่ออายุ นี่คือการฟังมันบ่ลูก
จ้ะปู่
การต้องถ่าเขียนเลย พอมองซ้ายก็มองขวา พอเว้า เฮ้ย พอเอ้ย เอาเปลี่ยนเรื่องใหม่ก็ได้ เอาอีนางแค่ว่า พ่อจะลดอายุให้ ถ้าเพิ่มขึ้นมันจะแก่นะลูกนะ มันจะเฒ่ากว่าเดิมนะ เออ อีนางแค่เวอร์ เดี๋ยวนี้เฒ่าหลายเนาะ เบาพระปลาอยู่หางแขวแข้งบ่มือน่ะนะ เอา พ่อจะย่นอายุลงให้แล้วลูกเด้อ ให้เป็นสาวทำน้อยว่ะ เออ อีนางนกแกงเวน เออ นะ ลดอายุให้มันเหมือนเด็ก เหมือนเด็กนะ 19 นะ ของอีนางแขกเบอร์ ย่นอายุลงเหลือ 19 นะลูกนะ ให้เหมือนสาวทำน้อยเลย ได้ 19 ส่วนอีนางสมพรปาราด จะเพิ่มอายุให้ กลัวตายก่อน อายุอีนางสมพรหลักห้าเนาะ อีนางสมพรขณะนี้อยู่อายุหลักห้า เพิ่มไปเอื้อนเขาพรไป เอาเอื้อนเขาพรเพิ่มขึ้น19คือกันกันหมด อ่ะเพิ่มให้เอื้อนเขาพร19ไป ของอีนางเขาพรเพิ่ม19ของอีนางนกเกงแวนลดลง19โอเคไหม เพราะว่าให้พ่อให้คือว่าพ่อน้ำเอียงอีนางเขาก็มาแหกปากหมากหรือใครรู้บ้างบ่รู้นะพ่อบอกว่ามันได้เนาะลูกเนาะ นี่คือการบอกว่าอีนางเขาพรฟังอยู่เด้ออีนางเขาพรให้ว่าทอกันบ่ได้หรือเครียดคุณนะก่อนทาเครียดเครียดเพราะฉะนั้นต้องให้อีนางนกเก่งไว้19เรียกกับอีนางเขาพ่อกับ19แม่นบ่เยี่ยม
ครับ
ให้ลำเอียงบ่ได้เครียดอยู่เรื่องแห้งนาฉันบ่โตแห้งเรแห้งผู้ห่างนะลูกเนาะใครก็มันบ่ได้เงินกับอีนางเขาพ่อบอกแล้วลูกอีนางนกเก่งไว้เปิดกระหักเลยบ่หัวเจอหัวเจอผู้ใดอีนางนกเก่งไว้พ่อลดอายุให้ว่ากันเด้อดีใจเด้อว่าเจ้าสิเป็นสาวทั้งวันน่ะบ่เชื่อ
ครับปู่
ลดอายุให้19ให้มาเท่ากับอีนางสมพรมันจะว่าพ่อลำเอียงไงเนาะโอเคไหมลูกโอเคไหมเนาะขอให้อีนางสมพรพร้อมกับอีนางนกแกงแวงเนาะให้มือโขกมือหลักมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเจริญเจริญนะลูกนะทำมากค่ะคือนะจะปากยากจะปากมึนปากก็ดีหลายเรื่องปากก็จะไม่อย่างนั้นงั้นก็ตามมันก่อนงั้นก็พ่อระวังตัวอันนี้เอ็มมือถวายอีพ่อพร้อมกับพวงมาลัยพร้อมกับกุหลาบแดงผลไม้น้ำดื่มสะทบบุญให้ติ๊บแม่ครูด้วยปู่จ๋าโอ้คือบอกว่าเธอลืมปู่จ๋าเดี๋ยวนี้ลูกขาดแคลนทับขืนเงินทองอยากให้อีพ่อมองดูบ้างว่าค่ะให้ช่วยลูกช่วยหลานหน่อยว่าค่ะอีนั่งอึมมือว่าจะถือได้เรื่อง
ครับปู่
ข้าอีพ่อให้โชคให้ราบผู้ขาก็คือได้คือหลายคนนั่งดูดอกว่าค่ะอันนี้มันงกงอนหอยน้ำขาดว่าค่ะง่วงแต่คู่งวดลูกก็ให้หลายลูกอีพ่อว่าค่ะง่วงนี่เอาขอไปว่าค่ะอีนางเอ็มมือจำไว้ให้ดีนะจะขอเงินอีพ่อพาลูกพาหลานไปเที่ยวหน่อยพ่อซื้อรับหนังไม่มีเงินเลยวันนี้อามือเนี่ยอีนางเอ็มมือว่ามือตังนะพ่อก็จะจัดให้ไงไปเที่ยวช่วงบ่ายใช่ไหมไปเที่ยวช่วงบ่ายเอาก็คือเขาก็มีแนวขายหลายอย่างแล้วอยู่เนาะให้น้อยก็คือว่าพ่ออยู่เนาะ9
ครับปู่
เกตไปเอา97 บาทไปลูกไปให้ได้นะลูกนะพร้อมกับผู้ใหญ่ ฉันที่นี่ว่ะ เอาของมาฝากมาคู่ว่ากันพร้อมกับผ้าเบื้องผ้าคลุมไรอ่ะขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือมันไปพร้อมกันเด้อกับอีนางเอมี่ เออ โชคมันร่ำรวย หาพ่อให้เบิกไป 97 บาท วันนี้นะ วันนี้เอาจัดไป เอาเข้าได้ละ มา อันนี้เขาอีนางนาคน้อยกลอยใจ หรือว่าอีนางนาคน้อยขี้ให้ กับแก้มาแต่ดึกๆ กับแก้แม่ กับแก้แม่ ขอเงินได้ไหม โอ้ พ่อละเมื่อยนะไป
เออ
พ่อบอกเอากระถุงมา พ่อถือหน้าผากมา ยืมกับว่าขั้นตึงเนาะ ว่าแต่เหลือแค่เหลือเกินนะยืมเนาะ
ครับ
เอากาวดักหนูมาจะเป็นหยังล่ะลูก เอามาดักคนใดว่ากาวดักหนูนะยืม
ได้อยู่ครับ
เออ เอามาเด้อยืมเด้อ
ครับ
เดี๋ยวเสียมาติดแอดแปะเพิ่น เออ อีนางนาคน้อยขอกราบคารวะอีพ่ออย่าเว้าขวัญ พ่ออย่าเว้าขวัญ เขาว่า บ่ได้เว้าขวัญ เว้าความจริงเนาะ เออ อีนางนาคน้อย เออ ขอกราบคารวะองค์ปู่ตาและปู่ชีปะขาว เลขที่ 998 ไม่ใช่ 997 ว่ะ 998 ของปู่ชีปะขาวนะลูกเนาะ
ครับ
เออ อ่ะ ให้ลูกอื่นมือแห้ง ให้มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้ ขจัดปัดเป่าออกไปซึ่งได้บ่รักบ่ดี นะ เออ ตายเรื่องก็ได้แค่ดีว่าจัง ศูนย์ให้ลูก
หมดแล้วจ้ะ
หมดแล้วว่ะ ยืมหมดไปยืม
ครับ ขึ้นรอบสองปู่
ฮู้จักอยู่ดอกเอ็ม ถามก็คือว่าเป็นหยัง
ครับ มันก็ได้บอก
แต่ปู่
ถามกะแค่คนคือ เออ หยัง เออ เขาบอกเชียร์เอก
เอฟซีจ้ะ
เออ ฮู้จักอยู่ดอก อันนี้ก็ได้แค่บอก อ่านบ่ทันแล้วเนาะ เขาเขียนว่าบักเขือเอขึ้นต้นเนาะ บักเขือก็เบิ่งทำไมบักเขือเอนั่นน่ะ เออ เดี๋ยวจะพ่อแม่มารู้เรื่องเลย เออ บักเขือเอพารวย แต่สิว่าจังซี่แล้วล่ะ เออ ผู้ฝากมาขนาดสาวนั้นมอนขายเหล็ก คือว่าขายเหล็ก บ่นำกับกูมาเปิดใจงานใช่ล่ะ เปิดจากหัวแบนแถวเรื่อง ถวายปัจจุปัจจัยอีกพ่อ 1,000 บาท พร้อมพวงมาลัยเก้าพวง แก้ ไปแก้หยังไงบ่ แก้บาตรแก้บุญ โอ้ย เรื่องงานคือการงาน สำเร็จแล้ว พอสำเร็จแล้ว ก็ทำผู้ทำพ่อแม่ละเหมือน กับงานพิมพ์ใจ แสวงบุญ ร่วมบุญกับองค์ปู่ 200 บาท อ่ะ ขอให้มือโชคมือลาภมือโชคมือหมาน อายุวรรณะสุขะพละหึงๆ แล้วก็รวยๆ นะลูกนะ ให้ถูกหวยทุกคน อย่าไปคิดอะไรมากมายเนาะ คิดมาก มันจะยากจน ถ้าไม่คิดมาก มันก็ไม่ยากจนนะลูกนะ เออ อย่าไปคิดอะไร ให้มันซีเรียสใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นลูกหลานทุกคน จงจำไว้แล้วลูกเนาะมันเปิดจังจังเพราะฉะนั้นลูกเอาก็คือว่า
จังไดครับ
จักน้อยคือให้จึงนั่งร่าง
ครับ
แมงบ่อึ้งนั่ง กองกอยมันเป็นจังขันน่ะใครว่าโอ้ยลูกหลานหลายผู้หลายคนก็ยืม
ครับ
คือว่าถือว่าเรียกว่าลูกยืมเต็มตารางดูเรื่อง
ครับ
พ่อนี่ทำงานหนักเหลือเกินยืม
ครับ
โอ้ยเอาความเอาเนี้ยมาวัดความดันดูไขรอบพอความดันขึ้นไปนอนยืม
ปูเป็นคนดังเนาะปู
กะหูจักด้วยว่าเป็นคนดังนะแต่ว่าความดันพอนี่ดื้อ มันจะขึ้นได้มันจะขึ้นได้ใช้อาจารย์โอ้ยก็ถวายก็คือ เนาะคือถึงขึ้นหัวด้วย อันนี้ นางสมคิดมาลา อีหยังได้โจรมามาโอ้ยโจรมามามาเพราะว่าได้โจรมามาว่าท่านเยี่ยมบ่ว่าปืนทองบ่เยี่ยมมา อันนี้คือโจรป้องมามาเมื่อคืนค่ะถวายองค์ปู่1,000 บาทพวงมาลัย9 พวงค่ะให้เมื่อครู200ให้อีนางวัน200ให้อีนางนาคน้อย100ไป โอ้เดี๋ยวข้ามามาก็จะเยี่ยม พวกพ่อว่าเฮ็ดนั้นก็เฮ็ดให้มันดีพวกยุคประหยัดนะคือเนาะ
ครับ
200ก็เอาเขาเนาะ
จ้ะ
แต่มาได้ว่ามันมาได้ มามามันจะเป็นร่างของตัวน่ะ
เอาไปเอาไป
ครับ
มืออื่นมือนี้ยังถือปนบ่ยืม
แต่ตะปูครับ
วันเสาร์เขาให้ปนบ่ยืม
ผมอยู่ครับ
ได้หรือเปล่าวันเสาร์เขาให้ปนหรือเปล่า
ครับ
คือบอกแค่เดียวคือว่าเราเป็นโจรมือแรก ว่าคือโจรเข้าไปคือว่าหัวเขาคือว่าจับหัวมันฮ่าฮ่านี่คือการว่า โอ้ย หนาวว่าโหดว่าเหงาว่าบอกแค่เดียวจังไงเนาะคือนั่นเขาคือถ่ายปนก็พอว่า ถึงว่าโจรปล้นปลาแดกถึงมัน
อืม
อ้าวมันจะโจรกระจอกเนาะลูกเนาะ ว่าไม่รู้ไม่กินเนาะลูกเนาะ มึงกับป่นปลาแดกมึงกับป่นมาม่ามึงกับป่นน้ำมันหมู
คือคน
มึงจะโจรขี้ร้ายเนาะลูกเนาะ เริ่มมึงปลาแดกบ่รู้เรื่องเริ่ม
บ่มีครับ
ก็ป่นหัวมันเนาะ นั่นแหละว่ารู้เรื่องมึงปลาแดกว่ะ
นี่จ้ะ
โอ้โหคือบ่ป่นเรื่องนั่นหนักหน่อยเนาะ
หมู่บ้านซื้อไว้
คนก็ได้แต่ไอ้
ปลาแดก
มึกยิ้มละปูหั่น
ได้หยังก็เริ่ม
ได้เสียยิ้มละปู
เขาจะเอาไปหยังเสีย กันผีกับบ่ได้มันจะผี
นอนกองอีหลีติ
บ่ได้ของยืมบ่ได้ของอีนางนาคน้อยไปจะป่นหัวนอกไปโอ้ ว่าป่นหัวมันหรอกกูเบิ่งอยู่หั่นชกมกเช็ดมวยเกลือง บ่กล้าเข้าหรอกกูมึงจะเสียรายมึงจะกับแก เขาบ่เข้าเขาบ่ป่นเลย
เดี๋ยวซื้อไว้ปลาแดก
มึงไปอีนางกอกอยแบบ ปลาแดกว่ะ
ปลาแดกปลานิ่น
เจ้าของห้องเขาถือ ว่าเปิดกับปนเฮียนบอกเสียเอกแค่เขาว่าไม่ถึงมือครับถึงเงินทองเขาไปมือจะปลาแดกเออ
ซื้อ ซื้อไว้เมื่อวานอยู่ตัวใหญ่
ปลาแดก ลูกคาเฟ่ปลาแดกคาเฟ่บอกแค่เอง
ครับ
หัวบอกเรื่อง
ครับ
โอ้ยคือการหัวเราเนาะ
ครับ
ไปปล้นเลย คาเฟ่บอกแค่เออคาเฟ่หัว คือเขาคือว่าบอกแค่เออเงินหลายมั้งเขาถือไปปล้นมือแรก เตรียมตัวเลยน่าก็ค่อยเอาไปแจกรัดเสียงโจรนะ
เอาหอยไว้เลยมาจากปู
เอาไปแจกเลย โจงป้งคาเฟ่บอกแค่เออว่าท่านคือสิดังเนาะ
จ้า
ได้จับประเดี๋ยว เนาะ
จ้า
ถ้าคือเงินทองพอได้โอเคไหม
จ้าปู
ไปปล้นเลยไปบอกแค่เออ เนาะคาเฟ่บอกแค่เออคาเฟ่หัว เอาให้มือโขกมือดับมือโขกมือหมาเด้อลูกเด้อหึงหึงแล้วก็รวยๆก็ให้ถูกหวยนะลูกนะนางสมคิดมาราเดี๋ยวมึงเรียกไปปล้นประเด็กนะลูกนะหมู่บ้าน ปล้นมามา ผ่านแต่วันบ่ลืม
ครับ
เหลือนางรำบ่ลืม
ครับ
นางรำมือจับพน้ามือเก่าใช่หรือ
ครับปู
นางรำคนที่หนึ่งเรียกมาสิพ่อจะให้ติ๊บให้ตั๊บ เตรียมไว้เตรียมไว้คนละ9 เกต9 เกตแล้วก็ 9เกต
นางรำคนที่หนึ่งเชิญครับ
นางรำคนที่หนึ่งมารายงานตัวด่วนว่าจะผู้ให้จะด่าผัวเก่งหรือไม่มาเด้อมาตรวจเอ็กซเรย์อุลตราซาวด์เดี๋ยวนี้ นางรำคนที่หนึ่ง
เสียง
เดี๋ยวพ่อจะตรวจก่อนว่าด่าผัวหรือยัง ชื่อว่าจังไหนลูก
ชื่อนางพนิษพรนามมันค่ะปู
นางพนิพลนำมันสงสัยไม่ด่าผัวนะลูกนะวันนี้ทำไมสวยจังล่ะลูกเอาพ่อให้ติ๊บไปเลยคนละ
ขอบคุณค่ะ